หมึกอิ้งแนะนำนิยายไซไฟ เรื่อง ผมโชคดีได้ระบบไปกลับโลกซอมบี้ครับ งานเขียนของน้ำหมึกสีโลหิตในแอป Read อะไร ดำเนินเรื่องด้วยความคิดและการกระทำของพระเอก ที่ได้สิทธิพิเศษ สามารถเดินทางและนำสิ่งของข้ามไปข้ามมาระหว่าง โลกที่ตัวเองอยู่กับโลกที่มีซอมบี้ คำเตือน เนื้อหาเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ลองไปตามจินตนาการของน้ำหมึกสีโลหิตกันเลยค่ะ ตอนที่หนึ่ง อยู่ดีๆก็ได้ระบบข้ามโลก สวัสดีครับผม นนท์คนดีคนเดิมครับผม ตื่นมาในเช้าที่สดใสเวลาตีห้าตามปกติ ลุกขึ้นมาก็ตามภาษาสิงอมควัน พอลุกขึ้นมานั่งที่โต๊ะในห้องได้ มือก็เอื้อมไปหยิบเนื้อในลิ้นชักเอาของออกมา บรรจงพันลำสักตัว พร้อมกับเปิดเพลงฟังเบาๆไปด้วย หลังจากรับเอาความสุขในตอนเช้าเสร็จ ผมก็หยิบผ้าขนหนูขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าไปอาบน้ำ ในระหว่างที่ผมกำลังอาบน้ำอยู่ ในหัวก็ได้แต่คิดว่า ควรจะรีบหางานทำ หรือพักใช้ชีวิตสักหน่อย อ้อ ผมคงลืมบอกสินะครับผม เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดี ผมเลยโดนบริษัทเลิกจ้างครับ แต่ด้วยความที่ผมไม่ค่อยได้ออกไปไหนมาไหนมากนัก เลยพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง แต่ถ้าไม่รีบหางานทำก็อดตายสิครับ ถึงผมจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง แต่ก็คงอยู่ได้ไม่ถึงปี แต่ถ้าพักอยู่บ้านสักพักก่อนก็คงจะดีกว่าหรือเปล่า เฮ้อ คิดไปก็เท่านั้น อาบน้ำเสร็จแล้วไปทำอะไรกินดีกว่า คิดจบก็รีบเดินเข้าไปแต่งตัวในห้อง พอมาที่ห้องครัว ผมก็เริ่มจากอุ่นข้าวในหม้อก่อนเลย เสร็จแล้วก็มาเตรียมผักต่อ เริ่มจากหั่นกระเทียม หอมแดง เห็ด แล้วก็กระหล่ำปีเอามาซอย แล้วก็เอาไข่มาตีใส่น้ำปลากับหอมแดงนิดหน่อย เช้าวันนี้จะทำผัดผักกินครับกับไข่เจียว เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป พอเริ่มร้อนก็ใส่ไข่ที่ตีไว้ลงไปเจียวก่อน พอเสร็จก็เอามาใส่จานพักไว้ แล้วใส่กระเทียมลงไปผัดต่อให้พอหอม แล้วก็ตามด้วยอกไก่ที่หมักเอาไว้แล้ว พอไก่เริ่มสุกก็ใส่เห็ดกับกระหล่ำที่อยู่ลงไป ปรุงด้วยเกลือ พริกไทยดำ กับน้ำมันหอยนิดหน่อย ผัดให้สุกแล้วก็เอามาใส่จานกันเลย กับข้าวพร้อมแล้ว แต่ผมยังไม่เต็มเท่าไหร่ เลยกลับเข้าห้องไปอัดบ้องอีกที แล้วค่อยออกมากินข้าวดีกว่า ว่าแล้วก็กลับเข้าห้องแห่งความสุขไปเติมบ้องอีกสักที บุ๋ง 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 สูด ฟูคอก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 แคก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 พอเติมเข้าไป อาการคันคอเหมือนมีคนเอาตีนมาเขี่ยที่คอเล่นก็มา ไอกันไป ในขณะที่ผมกำลังไอไออยู่ ก็ได้ยิน ติ้ง ยินดีด้วย คุณได้ระบบไปกับโลกซอมบี้ รายละเอียดสามารถนึกถึงระบบในใจก็พอ เดี๋ยวขึ้นให้เอง โอเค งั้นไปแล้วนะ บาย ฮะ กูเมาจะหลอนปะเนี่ย ผมที่ทั้งไอทั้งเมาถึงกับงงเลยทีเดียวเชียว เพราะอยู่ดีๆ ก็มีเสียงอะไรไม่รู้ดังบอกเป็นระบบอะไรสักอย่าง ในใจก็ปรากฏหน้าต่างอะไรสักอย่างขึ้นมาข้างหน้าผม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มนุษย์ต่างดาวมันบุกมาจับกู เพราะแอบลอยไปดวงจันทร์หรือเปล่าวะ ในระหว่างที่คิดไปเรื่อย หน้าต่างที่เหมือนในเกมก็โผล่มา ระบบไปกลับต่างโลก วิธีใช้และข้อมูล ระบบมีหลายฟังก์ชัน ข้อแรก ไปกลับโลกซอมบี้ เพียงแค่คิดแล้วรอ ห้า วินาที ระบบจะทำการย้ายให้ ครั้งแรกจะเป็นการสุ่ม แล้วหลังจากนั้นไปตรงไหนก็กลับตรงนั้น ข้อสอง ระบบร้านค้า ข้างในจะมีของตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ อยากได้อะไรก็หา point มาแลก เพียงแค่นึกว่าอยากซื้อของ เดี๋ยวขึ้นหน้าต่างมาให้เลือก ข้อสาม ระบบแลกเปลี่ยน สามารถเอาทรัพย์สินมีค่ามาแลกเป็น point ได้ เพียงคิดว่าอยากขาย เดี๋ยวประเมินให้ และอีกวิธีคือ การฆ่าซอมบี้หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆ จะมีคะแนนย่อยให้อีก ฮะ เหี้ยอะไรเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ปั่นจัด ครับ ผมที่กำลังเมาๆอยู่ก็หลุดเลย อะไรครับเนี่ย กำลังคิดว่าจะหางานเลยดี หรือจะพักผ่อนก่อน ก็มีงานมางอกเข้าให้ที่หน้าเลยทีนี้ เย็ดเค เฟี้ยวจัด แต่ตอนนี้หิวชิบหาย ไปกินก่อนดีกว่า ว่าแล้วก็ปัดปัดพวกหน้าต่างที่ตรงหน้าทิ้ง ก่อนจะเดินออกไปจากห้อง เพื่อไปกินข้าวที่ทำเอาไว้ แล้วก็กินอย่างอร็ดอร่อยเลยทีเดียวเชียว หลังจากกินข้าวเสร็จ ก็เข้าไปนอนฟังเพลงเล่นในห้อง ก่อนจะคิดทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้น และสิ่งที่จะทำในอนาคตด้วย อืม ระบบข้ามโลกมีซอมบี้ เท่าที่จำได้เหมือนจะดี แต่กูจะรอดหรือเปล่า ผมที่ได้แต่คิดและก็สงสัย แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะเห็นผมชอบสูบแบบนี้ แต่ว่างๆ ผมก็ไปออกกำลังกายตลอด ไม่พอยังไปโรงเรียนคลาสป้องกันตัวอยู่บ้างด้วยอีกต่างหาก ปืนในบ้านที่เคยเป็นของตาที่เป็นตำรวจเก่าก็มีอยู่ ไหนที่จะซื้อเพิ่มอีก โอ้ สบาย ติดตรงที่จะทำยังไงให้ปลอดภัยที่สุดก่อน ดูแล้วคงต้องเริ่มจากเครื่องแต่งกายก่อนเลยดีกว่า ว่าแล้วก็ไล่หาคลิปทหารเท่ๆสักหน่อยดีกว่า ว่ามีแบบไหนและอะไรที่น่าไปซื้อบ้าง โอเค จดไว้ ต่อมาก็กระสุน เพราะถึงปืนจะมีก็มีเก็บเฉยๆ ลูกมีไม่เยอะเท่าไหร่ ซึ่งปืนที่มีก็มีจุดสามห้าเจ็ด มอสเบิร์ก ห้าเก้าศูนย์ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด พรีเมียม เป็นแบบปืนยาวทั้งหมด สาม กระบอกที่มีอยู่ในบ้าน ซึ่งผมคงต้องไปซื้อมาสักอย่างละห้ากล่องก่อน โอเค จดไว้ ทั้งร้านปืนและอุปกรณ์สวมใส่ ขายอยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวค่อยไปเดินดูทีเดียว ต่อ มันบอกว่าถ้าอยากมีแต้มให้ฆ่าพวกซอมบี้ หรือหาของมีค่า ในโลกซอมบี้มันก็ต้องมีบ้านร้างๆใช่ไหม งั้นก็ต้องมีผู้อุปกรณ์สำหรับการงัดต่างๆด้วย ก็เดี๋ยวค่อยออกไปซื้อพร้อมกัน ที่ควรมีก็ชะแลง ขวาน คีมตัดโซ่ แค่นี้คงพอสำหรับการเริ่มต้น งั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง คร่าวๆคงแค่นี้ ส่วนพวกอาหารก็เอาแค่พอกินสี่มื้อจะพอหรือเปล่า สำรองไว้เดี๋ยวค่อยสั่งตอนจะไปก็แล้วกัน หลังจากคิดถึงของที่ต้องการจะซื้อเสร็จ ก็เป็นเวลาเกือบๆจะเก้าโมงแล้ว ก็เตรียมตัวออกไปซื้อของเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไปขึ้นรถกันเลย ซึ่งรถที่ผมผ่อนหมดก่อนจะโดนไล่ออก คือ Mitsubishi Evolution แปด สีฟ้าน้ำทะเล บรึน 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 สตาร์ทรถแล้วก็ไปกันเลย ขับรถมาเกือบสองชั่วโมง ก็มาถึงจุดที่เรียกได้ว่า ศูนย์รวมร้านปืนในเมืองหลวงเลยทีเดียว มีให้เลือกหลากหลายร้านมาก รวมถึงพวกอุปกรณ์สวมใส่เสื้อผ้าทหารแบบต่างๆ เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวสำหรับเรื่องอาวุธ หลังจากจอดรถได้ ผมก็เดินออกหาร้านปืนที่น่าเข้าเลย พร้อมกับแบกปืนที่บ้านมาให้ทางร้านเช็คและทำความสะอาดให้ด้วย ซึ่งไม่นานก็เห็นร้านใหญ่ๆ ที่ชื่อยอดอาวุธปืน โอ้โห ทั้งชื่อร้าน ทั้งขนาดร้าน แค่นี้ก็อยากเข้าแล้ว ว่าแล้วผมก็เดินตรงไปที่ร้านทันที กริ๊งกริ๊ง เสียงกระดิ่งในร้านดังขึ้นมา พร้อมกับเสียงพนักงานในร้านว่า สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรดีครับ เป็นชายวัยกลางคน หน้าเข้มเครางามคนหนึ่ง ครับ สวัสดีครับ พอดีจะเอาปืนที่บ้านมาให้เช็คสภาพ กับทำความสะอาดหน่อยครับ แล้วก็ดูปืนกับกระสุนด้วย ผมตอบกลับไป ได้เลยครับ งั้นเริ่มจากขอดูปืนก่อนเลยนะครับ พี่เข้มบอก ได้ครับพี่ ผมพูดพร้อมกับส่งปืนสามกระบอกที่ใส่กระเป๋าปืนมาให้เขาไป อืม จุดสามห้าเจ็ดหนึ่งกระบอก ลูกซอง ปืนลูกกรด โอเคครับ เฮ้ยไอ้เปียก เอ็งมาเอาปืนลูกค้าไปดู พี่เข้มร้องเรียกลูกน้องในร้าน ได้เลยครับเฮีย มีคนขานรับคนนึงก่อนจะรีบวิ่งมาหยิบปืนทั้งหมดไปที่หลังร้าน แล้วคุณลูกค้าสนใจอะไรอีกดีครับ พี่เข้มถามต่อ ก็อยากได้กระสุนปืนที่ผมเอามาด้วยครับ ครับ ต้องการเป็นกระสุนแบบไหนดีครับ มีไว้ในใจหรือยัง พี่เข้มถามกลับมา ครับ เอา Super Maximum สองสอง แอล อาร์ ห้ากล่อง จุดสามห้าเจ็ด เอฟ เอ็ม เจ ห้ากล่อง แล้วก็ สิบสอง เกตอีกห้าเหมือนกันครับ ผมบอก โอเคครับ พี่เข้มตอบรับ พร้อมร้องบอกให้ลูกน้องไปเตรียมของ แล้วก็ผมอยากได้กล้องติดปืนของตัว ซี แซด ด้วยครับ แบบคูณไกลๆหน่อยครับ ได้ครับ ในส่วนของกล้องติดปืน แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ อี โอ สามเก้าคูณสี่สิบ สโคป ราคา สองพันสองร้อย บาท ใช้งานได้ดี มองได้ไกลเลยครับ พี่เข้มแนะนำ ครับผม เอาตามที่พี่ว่าเลยครับ แล้วมีปืนพกอะไรน่าสนใจไหมครับ ใช้งานง่ายๆ ดูแลง่ายๆ ผมถามต่อ แหม่น้อง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ถามเหมือนมีคำตอบอยู่แล้ว ถ้าอยากได้ปืนที่ใช้งานง่าย ดูแลสะดวก ก็ต้องเป็นตระกูลก๊อกแล้วล่ะครับ ส่วนตัวที่แนะนำก็นี่เลยมาใหม่ ก๊อกสิบเก้า เจน ห้า ครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ที่สุดแล้ว แล้วตัวนี้มีของแต่งอะไรไหมครับ มีครับ อยากแต่งแบบไหนบอกได้เลยครับ ครับ งั้นผมอยากได้ดอทกับเวเซอร์ติดปืนครับ แล้วก็แมกกาซีนสำรองอีกสักสี่อันครับ กระสุนห้ากล่อง โอ้โห สั่งของเหมือนจะไปรบเลยนะครับ <laughs> ฮ่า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  พี่เข้มแซวออกมา หลังจากได้ได้ฟังแต่ละอย่างที่ผมสั่ง ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวกลับต่างจังหวัดนะครับ เอาไปทั้งป้องกันตัวทั้งซ้อมยิงเลย แล้วกว่าจะกลับมานี่อีกก็นานเลย อัดไว้เผื่อเลย ฮ่าฮ่าฮ่าผมตอบพร้อมกับเหงื่อเล็กๆที่ใบหน้า แต่พี่เข้มก็ไม่ได้สนใจจะพูดต่อ สนใจอะไรอีกไหมครับ พี่เข้มถาม ซึ่งในระหว่างนั้นผมก็หันมองรอบๆร้าน ก่อนที่สายตาจะไปหยุดที่ปืน เอ อาร์ สิบห้า ที่ตั้งเรียงอยู่ มี เอ อาร์ สิบห้า ด้วยเหรอครับ ผมถามทันทีหลังจากที่เห็น ใช่ครับ มีทั้งแบบกระสุน เก้า มม กับ ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า เลยครับ โอ้ มันต่างกันไหมครับ ต่างครับ แค่ขนาดกระสุนก็ต่างแล้วครับ ฮ่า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 ครับ ผมก็ได้แต่หัวเราะแห้งๆตามแกไป ก็จากที่ดูขนาดปืนแล้ว ก็อะไรต่างๆก็ต่างกันเยอะครับ ทั้งระยะหวังผล อีกรวมถึงราคาค่าตัว และกระสุนที่ใช้อีกครับ และก็ขาดไม่ได้คือตัว ห้าจุดห้าหก เนี่ย ยิงหนึ่งนัดก็ชักหนึ่งครั้ง ถึงจะยิงนัดถัดไปได้ครับ โอ้ ถ้างั้นราคาตัว ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า เท่าไหร่หรือครับ ตกกระบอกละ สามแสน กว่าบาทครับ โอ้ งั้นช่างมันเถอะครับ <laughs> เอาแค่นี้ละกันครับ สรุปค่าใช้จ่ายให้ด้วยนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ หลังจากฟังราคาผมก็หนีดีกว่าครับ <laughs> ไม่ไหว ราคาเดือดเกิน ได้เลยครับ กล้อง สองพันสองร้อย เช็คสภาพบวกทำความสะอาด ปืน สาม กระบอก สองพันห้าร้อย ครับ ส่วนกระสุน เก้า มม เอฟ เอ็ม เจ ห้า กล่อง กล่องละ สองพันสองร้อย ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ Super Maximum ยี่สิบสอง แอล อาร์ กล่องละ ห้าพัน เป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน กระสุน จุดสามห้าเจ็ด กล่องละ หนึ่งพันห้าร้อย เป็น เจ็ดพันห้าร้อย กระสุนลูกซอง สิบสอง เกรด ห้า กล่อง กล่องละ หนึ่งพันห้าร้อย ปืนกล็อก สิบเก้า เจน ห้า ห้าหมื่นสองพัน รวมแล้วทั้งหมดก็ หนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทครับ ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าครับ ได้ฟังเขาแทบทรุด ก็ทำไงได้ซื้อเผื่อไปก่อน เพราะงั้นแม้จะฮะ แต่ก็ต้องทำเรื่องโอนไปอยู่ดี ขอบคุณที่ใช้บริการครับผม ครับ ขอบคุณมากนะครับ ส่วนพวกปืนที่เหลือเดี๋ยวผมมาเอานะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ยินดีให้บริการเลยครับ หลังเดินออกมาผมก็เอาของทั้งหมดไปเก็บไว้ในรถ แล้วเดินไปหาร้านขายอุปกรณ์ รวมถึงพวกเสื้อผ้าทหารแบบต่างๆ ที่เอามาขายกันเพียบ จบแล้วครับตอนแรก ต้องบอกเลยว่าแต่งนานมาก ตั้งแต่สองโมงถึงเกือบเกือบสี่ทุ่ม หมดเนื้อหลายหลุมพันลำหลายตัวจัด แล้วก็เรื่องทั้งหมดก็สมมุตินะครับ เพราะผมก็ไม่เคยเข้าร้านปืนเหมือนกัน <laughs> ส่วนถ้าเรื่องออกทะเลหรือดูพูดไปเรื่อยก็เมานะครับ ส่วนเรื่องเงินก็เอาเป็นว่ามีตังค์กันแล้วกันครับ สบายๆ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ต้องการติดตามต่อ สามารถกดตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ และอย่าลืม โดเนท เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ